ครับพี่น้องครับมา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 เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยเอ้ยมามาพี่น้อง คำใหญ่ๆด้วยเนาะโอ้โหนะต้นน้ำอร่อยไหม อ่าร้อนโอ้ ใช้ได้พี่น้องนะ ใครมีอาการแห้งๆนี่นะโอ้โห อีกดอกกันนะพี่น้องเลย วายเห็นเพื่อนเหลิมปุ๋ยฝ้ายโอ้โหล่อลีจะเสียนะเพื่อนนะ เพื่อนเหลิมเพื่อนเหลิมครับเป็นเพื่อนในรุ่นพี่นะเหลิมปุ๋ยฝ้าย แหมล่อลีเจนซี่เลยนะโอ้โห วันนี้ลีเจนซี่ที่เป็นกลมหาซื้อยากนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นะครับ พอ นี่เราแซ่บพี่น้อง น้ำมะตูมมะตูมน้ำมะตูม น้ำมะตูมครับกินแล้วก็กินข้าวได้อร่อยนะครับ มาเด้อเพื่อนเหลิมด้วยเพื่อนเหลิมเพื่อน เพื่อนเหลิมชาตินะเพื่อนเหลิมเพื่อนเหลิมนะครับ เตาอีเตาที่เตาเตานะเพื่อนรุ่นน้อง ส่วนเหลิมปุยฝ้ายเพื่อนรุ่นพี่พี่น้องนะครับคุกคีนมาแบบ กระบุกกระบันน่ะ อืม คุยมาไม่ได้เดี๋ยวแม่เมียมาดูเดี๋ยวไปตันหัวดิเฮ้ยกักใหญ่เลยเนาะ อืมเหมือนกันลุงแอร์เลยลุงแอร์มีเมียได้พูดได้เด้ โอ้ยเหลืองไว้พวกฉากมีเมียเราเลยพูดแล้วเมียเขาตบหัวเนาะว่าอืม อร่อยครับ อืม โต้ยมวยกับโต้ยมวยวันเนาะโอ้โหอร่อย อืม